ทางการของลาวได้ออกแจ้งการห้าม LGBT จัดการประกวดทุกประเภท จึงเหตุให้หลายฝ่ายบ่พอใจและตกเป็นกระแสสังคมเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในปัจจุบัน
Time to share. สนับสนุนรายการโดยเครื่องดื่มชูกำลังแม็กคิง สินค้าลาวเพื่อคนลาว น้ำเปียงยอราบา
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการทำทูแสซึ่งเสียงบรรยากาศจะแปลกๆหน่อยหนึงนะเพราะว่าเฮาบ่สบายเป็นไข้มาลาเรียแล้วก็ตอนนี้ยังบ่ดีเทื่อแต่ว่าปะรายการไปลายมือก็เลยว่ามาอัดให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะก็คือมันมีกระแสข่าวใหญ่เกี่ยวกับ LGBT ของลาวเนาะที่ว่ามีทางการแจ้งการออกมาว่าบ่ให้มีการจัดประกวดทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับ LGBT จะจัดประกวดได้เฉพาะแต่ชายจริงหญิงแท้เท่านั้นก็เลยเป็นหัวข้อของเฮาในมื้อนี้เรื่องของการกีดกันทางเพศทางเลือกในลาวที่กำลังเป็นกระแสใหญ่ที่ที่สังคมกำลังให้ความสนใจในปัจจุบันเนาะคาชิว่าไปแล้วเนาะเมื่อคืนนี้เนาะที่ว่าหลังจากที่ว่าแจ้งการลงมาในสื่อโซเชียลแน่นอนเนาะทุกคนออกมากระหน่ำตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่มีการเอาลงเลยเพราะว่าหลายคนบ่พอใจคิดว่าเนาะบ่มีไผรู้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในลาวเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเฮาเห็นแต่อยู่ต่างประเทศแม้แต่ไทยเองหรือว่าประเทศอ้อมข้างเฮาเนาะที่ว่ามีการเรียกร้องสิทธิ์ในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว เนาะที่ว่าอยากให้เท่าเทียมกันอันนี้หลายคนก็เห็นดีหลายคนก็บ่เห็นดีเนาะแน่นอนเนาะความคิดของไผของมันแต่คนส่วนใหญ่เนาะที่ว่าอยู่ในสังคมค่อนข้างจะยอมรับได้แล้วฉะนั้นหลายคนบ่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในลาวเนาะเพราะว่าเฮาเห็นแต่เพื่อนบ้านบัดนี้หลายหลายคนนี่เข้าใจไปแล้วว่าสังคมลาวเฮาเนาะยอมรับเพศที่สามหรือว่าเพศทางเลือกบ่ว่าเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นแตวเป็นทอมเป็นดีหยังก็แล้วแต่คิดว่าสังคมยอมรับได้แล้วเนาะแต่พอมาเห็นทางการแจ้งการออกมาจังซี่หลายคนตกใจเนาะเพราะว่าเรายังมีเหตุการณ์แบบนี้วะเนาะหลายคนตั้งคำถามกับตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมาคิดว่าโอเคสังคมเราเฮาเป็นสังคมที่เปิดกว้างแต่มาเบิ่งแท้ๆเนาะพอทางการพอศูนย์กลางชาวหนุ่มที่ว่าออกแจ้งการจังซี่เนาะคนที่เป็นเพศที่สามหรือว่า LGBT เนี่ยตกใจแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลายสมควรแล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้ขึ้นใหม่เนาะเฮาจะมาเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่ามันเป็นกระแสใหญ่ที่สังคมออนไลน์เข้าไปตอนนี้มันเห็นทุกหน้าฟีดเลยเนาะเพราะว่าทุกทุกเพจเนาะให้ความสนใจกับเรื่องนี้หลายเพราะว่ามันเว้าเรื่องของสิทธิเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นปีสองพันยี่สิบสองแล้วเนาะมันสิทธิส่วนบุคคลมันควรจะเท่าเทียมกันได้แล้วเพราะว่าเรื่องอื่นๆคือเรื่องภาษีเรื่องอากรอย่างเนาะเฮาก็เก็บเท่ากันคือทั่วโลกก็ปฏิบัติคล้ายๆกันและมันก็มีหลายประเทศที่ว่าเขาเจ้าแบบยอมรับแล้วก็เปิดกว้างให้เพศที่สามแบบว่าแต่งงานกันได้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าลาวเฮายังมากีดกันอยู่จังซี่เนาะคือแจ้งการนี่ออกมาเมื่อวานนี้เนาะแจ้งการออกมาเมื่อวานนี้แล้วเดี๋ยวเฮาสิอ่านแจ้งการให้ฟังเพราะว่าหลายคนก็คือสิอยากฮู้เนาะอิงตามแจ้งการเลขที่ แปดสามศูนย์ทับหก นครหลวงเวียงจันทน์ลงวันที่เก้ากันยายนปีสองพันยี่สิบสองเรื่องการขออนุมัติจัดตั้งปฏิบัติการประกวดนางสาวและสายงามต่างๆเนื้อในของแจ้งการมีอยู่ว่าห้องการศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวขอแจ้งมายังท่านที่จะจัดตั้งเวทีประกวดนางสาวและสายงามโครงการประกวดที่ได้รับลิขสิทธิ์จากต่างประเทศมาคัดเลือกเอาสาวหนุ่มลาวทั้งหญิงและชาย จะประกวดภายในประเทศอยู่ในภาคพื้นและสากลแม่นให้มาพัวพันและขออนุมัติจากศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวตามระเบียบเพื่อความสะดวกและรับประกันให้แก่โครงการประกวดบรรดานางสาวและสายงามต่างๆให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบการทั้งเป็นการปกป้องสิทธิผลประโยชน์อันชอบธรรมของบรรดาบริษัทบุคคลนิติบุคคลนางสาวสายงามต่างๆละเอียดดังนี้ข้อที่หนึ่งสำหรับโครงการประกวดที่บ่แม่นการคัดเลือกเอาหญิงแท้และชายแท้โดยกำเนิดแม่นทางศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวจะบ่อนุญาตให้มีการจัดตั้งดังกล่าวขึ้นเด็ดขาดข้อที่สองห้ามฉวยโอกาสในการไปท่องเที่ยวแล้วเข้าประกวดแข่งขันสาวงามชายงามอยู่ต่างประเทศข้อที่สามถ้าหากภาคส่วนบุคคลบ่ปฏิบัติตามถือว่ามีความผิดและจะต้องถูกปฏิบัติระเบียบกฎหมายของสปปลาวและข้อที่สี่รายละเอียดเพิ่มเติมและบอนประสานงานแม่นกรมขบวนการชาวหนุ่มศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวดังนั้นจึงแจ้งมาทุกภาคส่วนเพื่อทราบและปฏิบัติตามเมื่อได้รับแจ้งการเป็นต้นไป อันนี้ก็คือเนื้อในของแจ้งการที่เฮ็ดให้หลายคนรู้สึกบ่พอใจโดยเฉพาะในข้อที่หนึ่งที่บอกว่าจะบ่อนุมัติให้มีการประกวดที่บ่แม่นชายแท้และหญิงแท้โดยกำเนิดหมายความว่าเพศที่สามหรือว่า LGBT นี่จะบ่มีสิทธิ์จัดการประกวดทั้งๆที่ผ่านมาเคยมีเวทีจัดการประกวดเกี่ยวกับ LGBT มาหลายเวทีแล้วแต่กี้เป็นหยังคือบ่ออกแจ้งการตัวนี้เป็นหยังคือบ่ผิดและมาผิดตอนนี้หรือว่าแจ้งการตัวนี้หากเพิ่ง คิดขึ้นมาได้เนาะอันนี้ก็บ่แน่ใจเพราะว่าเป็นเรื่องของทางการที่ว่าเพิ่นนำมาเพิ่นน่าจะคิดดีแล้วแต่ว่าบัดนี้สังคมมาเบิ่งสภาพความเป็นจริงหลายคนบ่พอใจเนาะก็คือแบบว่านี่แหละมันรู้สึกว่าเป็นการเอาเปรียบหรือว่าลดทอนสิทธิส่วนบุคคลเพราะว่าหลายคนก็ให้เหตุผลต่างๆนานาและเหตุผลหนึ่งที่หลายคนมักจะให้ก็คือนี่แหละเฮาเสียภาษีเท่ากันแต่สิทธิบ่เท่าเทียมเนาะหลายคนก็ว่ามาแต่ว่าเนาะอันนี้มาเบิ่งในความเป็นจริงเพิ่นอาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่เฮาอาจจะยังบ่เข้าใจเพิ่นน่าจะออกมาชี้แจงเนาะเพราะว่าสังคมให้ความสนใจหลายในปัจจุบันและบัดนี้เฮามาเบิ่งเนาะประเทศอื่นๆที่ว่าเขาค่อนข้างจะเปิดกว้างบ่ถึงขั้นว่าให้เพศเดียวกันสามารถแต่งงานกันได้แต่แต่ว่า มันก็ควรจะย่อนยันให้ได้หลายกว่านี้เนาะแต่ว่ามันก็มีบางประเทศที่ว่าเขาเจ้าอนุญาตให้เพศเดียวกันแต่งงานกันได้แล้วก็คือเป็นประเทศที่ค่อนข้างเจริญไปเทียมห้อยแล้วเขาจึงเห็นความสำคัญในสิทธิเท่าเทียมกันเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งยี่สิบเก้าประเทศที่อนุญาตให้แต่งงานกับเพศเดียวกันได้แบบถือกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวที่หนึ่งก็คือเนเธอร์แลนด์ตัวที่สองก็คือสวีเดนและก็ฝรั่งเศสไอร์แลนด์เยอรมันเบลเยียม โปรตุเกสอุรุกวัยและก็กรีนแลนด์ออสเตรเลียสเปนไอร์แลนด์นิวซีแลนด์โคลัมเบียแคนาดาอาร์เจนตินาอังกฤษฟินแลนด์ แอฟริกาใต้เดนมาร์กลุกเซมเบิร์กหมู่เกาะไฟไลนอร์เวย์บราซิลสหรัฐอเมริกามอลตาออสเตรียไต้หวันคอสตาริกา อันนี้คือสื่อสำหรับประเทศที่มีการอนุมัติกฎหมายให้มีการแต่งงานเพศเดียวกันได้แบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามาเบิ่งในรายชื่อของประเทศเรานี่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นประเทศที่เขาเจ้าพัฒนาแล้วประเทศที่เขาเจ้าเจริญแล้วฉะนั้นเนาะเขาให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิเท่าเทียมกันหลายเนาะและประเทศอื่นๆก็ทยอยเนาะเพราะว่าหลายๆประเทศก็ในกลุ่ม LGBT เนี่ยเขาเจ้าก็มีการต่อสู้กันหลายโดยเฉพาะในแถบๆบ้านเฮาคือไทยเองก็บ่น้อยหน้าเนาะที่ได้มีการต่อสู้ในเรื่องของสิทธิของ แอล จี บี ที คิว เดี๋ยวเฮาเองก็เป็นผู้หนึ่งที่อยากส่งเสริมสิทธิเท่าเทียมกันเพราะว่าซุมื้อนี้เนาะทุกคนควรจะมีสิทธิเท่าเทียมกันได้แล้วเพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นเรื่องที่เฮากำหนดขึ้นมาเองว่าผู้นั้นอยากเป็นแบบนั้นผู้นี้อยากเป็นแบบนี้เนาะก็คือเฮาเลือกเกิดบ่ได้เนาะแต่ว่าอย่ามาเลือกปฏิบัติกันเลยเพราะว่าทุกคนก็อยากมีสิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดหั่นแหละบ่มีไผอยากถูกจำแนกถูกแบ่งแยกเนาะเฮาต้องคิดว่าถ้าคนในครอบครัวของเฮาเนาะเป็นผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้เป็นลูกเต้าหรือว่าลูกหลานเฮาเองถ้าถูกจำแนกเฮาเองสิพอใจกับสิ่งนั้นบ่ถ้าว่าลูกหลานเฮาเป็น LGBT ไปโรงเรียนถูกบูลลี่ถูกเอาเปรียบต่างๆนานาให้สิทธิน้อยกว่าหญิงแท้ชายแท้ เฮาเองสิรู้สึกจังได๋เนาะ เฮาต้องคิดกว้างๆเนาะเฮาบ่คิดว่าเออในครอบครัวเฮาบ่มีแล้วเฮา วางไปเลยเนาะมันถูกไผก็อย่าแต่คิดกับกันถ้ามันถูกคนในครอบครัวของเฮาเฮาสิรู้สึกจังได๋เนาะเฮาต้องคิดแบบนั้นเพราะว่าเอาใจเขามาใส่ใจเฮาคือทุกคนนี่ ถ้าว่าเขาผิดบ่เขาเกิดมาเป็นแบบนั้นมันก็บ่แม่นความผิดเขาเขาก็บ่ได้เลือกมาแบบนั้นเนาะบ่แม่นสิว่าไปติ๊กฟอร์มแล้วสิเกิดแบบนี้เนาะบ่แม่นเนาะอันนี้ก็อยากให้เข้าใจกันทั้งหมดเนาะคือประเทศเฮาคันมาเป็นจังซี่แท้เนาะคันว่าออกออกไปจังซี่แล้วบ่มีการแก้ไขภายหลังเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหลายที่เฮายังกีดกันกันเพราะว่าตอนนี้เนาะวงการ LGBT อยู่ลาวก็ถือว่าไปได้ดีเนาะไปได้ดีหลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีการประกวดนั่นนี่แล้วก็เปิดเปิดโอกาสให้สาวซองหรือว่าเพศที่สามหรือ LGBT นี่ได้แสดงออกหลายขึ้นแล้วเฮาก็เห็นความรู้ความสามารถของคนคนกลุ่มนี้หลายขึ้นคนกลุ่มนี้ค่อนข้างมีบทบาทหลายในสังคมในเรื่องของความคิดจินตนาการและก็งานศิลปะโดยเฉพาะในวงการบันเทิงเป็นค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะคือเป็นกลุ่มคนที่สร้างสรรค์ผลงานได้ดี เอาจังซี่เนาะ ถ้าเป็นต่างประเทศ <laughs> น่าจะเกิดการประท้วงเป็นที่เรียบร้อยเนาะน่าจะเกิดการเดินขบวนประท้วงเป็นที่เรียบร้อยแต่อย่างหนึ่งเนาะคืออยู่ลาวมันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ถือว่าผิดกฎหมายเนาะฉะนั้นแล้วก็เฮาก็บ่ได้ส่งเสริมว่าสิให้ไผประท้วงอันนี้เฮาอยากเตือนทุกคนเนี่ยผู้ใดที่ว่ามีความคิดอยากต่อต้านหรือว่าหยังนี่ให้เซาเนาะแต่ว่าคันเฮาอยากโต้แย้งหยังก็พยายามใส่เหตุผลที่มันเป็นจริงเหตุผลที่มันเพียงพอบ่ต้องไปขัดแย้งกับแจ้งการหยังเพิ่นเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีผลบ่ดีกับเฮาเองนะก็คือคันอยากให้เหตุผลให้เหตุผลได้บางทีเพิ่นอาจจะเอาเหตุผลของเฮาไปประกอบการตัดสินใจการพิจารณาขึ้นใหม่ถ้าว่าเหตุผลนั้นมันเพียงพอเนาะแต่ว่าคันที่ว่าไปโต้แย้งเพื่อใส่อารมณ์นี่อันนี้บ่แนะนำเนาะเพราะว่าเฮาเองจะเดือดร้อนก็ง่ายๆเนาะสำหรับแฟนคลับทางต่างประเทศว่าเออเป็นหยังคือบ่ประท้วงอย่างซั่นสิอยู่ลาวเฮ็ดบ่ได้เนาะถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็บ่ควรที่จะเฮ็ดและ LGBT นี่คันสิเว้าเนาะคือเฮาว่าแล้วเนาะน่าเสียดายแล้วคันว่าถูกจำกัดสิทธิแบบนี้เนาะเพราะว่า LGBT นี่ถือว่าเป็นเพศที่พิเศษในด้านของความคิดโดยเฉพาะงานศิลปะคือเฮาว่าและฉะนั้นก็บ่บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยัง LGBT ส่วนใหญ่จึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและก็เบื้องหน้านำเนาะของความสำเร็จเกือบทุกๆวงการโดยเฉพาะในวงการบันเทิงบ่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าเนาะหรือว่า costume หรือว่าเป็น ครีเอทีฟ ของรายการต่างๆ คือบ้านเฮานี่มันอาจจะบ่ชัดเจนแต่ถ้าไปเบิ่งอยู่ไทยเนาะคนที่อยู่เบื้องหลังส่วนใหญ่มีแต่ LGBT ทั้งนั้นที่สรรสร้างผลงานให้มันออกมาหน้าจอให้มันดี อันนี้เนาะเฮาควรจะเล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มคนที่มีความพิเศษเนาะเพียงแต่เฮาส่งเสริมเขาให้มันถึกด้านเนาะบางทีบางอย่างบางสิ่งที่เขาคิดที่เขาเป็น มันอาจจะบ่สอดคล้องกับวัฒนธรรมดั้งเดิม แต่เฮาควรจะจัดสรรเขาให้ไปถึกบ่อนที่เขาควรอยู่เนาะจัดสรรงานที่มันลงตัวกับเขา งานที่ใดงานใดที่มันบ่ลงตัวกับบ่ควรจะให้ไป คืองานแบบสายบันเทิงว่าสิควรจะส่งเสริมเขาเต็มที่ หรืองานใดที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะเนาะเรื่องของงานแบบงานสื่อต่างๆนี่มอบให้ LGBT นี่ถือว่าเหมาะสมที่สุดคันสิว่าให้ไปเป็นตำรวจทหารเนาะไปจับปืนแล้วยิงกันโอเคอันนี้มันบ่เหมาะสมอันนี้แม่นแม่นแม่นแท้แต่เราควรจะส่งเสริมหรือว่าแนะนำแนวทางให้เขาเจ้าไปในส่วนที่เขาถนัดและก็เฮ็ดมันได้ดีเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการใส่คนแบบถือกับหน้างานและก็มันจะเกิดประสิทธิภาพในงานของเราเองเนาะแต่ว่า บ่อยากให้จำกัดแบบนี้เลย คือห้ามจัดแบบว่าห้ามบ่ให้มีการประกวดแบบเด็ดขาดเลย อันนี้ก็เป็นการจำกัดสิทธิ์ เกินไปเนาะเพราะว่าหลายคนนี่มีความรู้ความสามารถหลายคนเกี่ยมเนาะอยากจะโชว์ความรู้ความสามารถ อยากจะแสดงนั่นนี่เพื่อให้เห็นว่าตัวเองมีศักยภาพเพียงพอเท่าเทียมกับเพศอื่นๆ แต่มาถึกจำกัดแบบนี้เนาะมันก็ยากที่จะหาเวทีหรือว่าช่องทางการแสดงออก แม้แต่การจะไปต่างประเทศเนาะไปประกวดอยู่ต่างประเทศเพราะว่าในลาวถูกจำกัดเนาะไปประกวดอยู่ต่างประเทศก็ยังบ่ได้ถือว่าผิดกฎหมายคือเก่า ถ้าไปแล้วไปเลยโอเคได้บ่เป็นหยังแต่ถ้าไปแล้วกลับมาก็ถือว่ามีความผิดคือเก่าฉะนั้นจึง รู้สึกว่าถือเอาเปรียบเนาะหลายคนก็ถือบั่นทอนแบบสิทธินะแม้แต่ไปเคลื่อนไหวอยู่ต่างประเทศก็ยังเฮ็ดบ่ได้บางครั้งนี่เขาไปประกวดอยู่ต่างประเทศเนาะก็สร้างชื่อเสียงให้เราคือล่าสุดเนาะสาวที่ มินนี่บ่ที่ว่าเราไปประกวดอยู่ต่างประเทศนั่นที่ไปประกวด Miss International Queen เนาะอาจจะบ่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าอย่างอย่างน้อยๆก็ทั่วโลกเขาเจ้าก็ฮู้ว่าโอเคนี่ลาวเนาะฮู้จักประเทศลาวหลายขึ้น ไปก็ไปสร้างชื่อเสียงแต่มาแล้วถูกจำกัดแบบนี้เนาะ เชื่อว่าหลายคนบ่กล้าเฮ็ดต่อไปแล้วก็ เฮายังเชื่อว่ามันสิมีการ สู้เพื่อสิทธิ ต่อไปเองเนาะเพราะว่าเฮาเห็นหลายคนออกมาเคลื่อนไหวแล้วเนาะโดยเฉพาะในกลุ่มคนดัง อันนี้ก็เป็นตาย้านเนาะเพราะว่าเป็นตาย้านหนึ่งมาก็คือเรื่องของการเมือง ที่ว่าหลายคนออกมาให้ข้อมูลนั่นนี่นี่ที่มาโต้แย้งกับแจ้งการเนาะอันนี้ก็ เสียงเสียงคือกันเนาะเพราะว่าลาวนี่ต่างต่างจากต่างประเทศเนาะต่างกันหลายเลยเนาะสิเว้าหยังก็ต้องได้ระมัดระวังแล้วก็ต้องรับผิดชอบตนเองเนาะ เชื่อว่าสิมีหลายคนถูกเตือนอยู่เนาะเพราะว่าหลายคนก็เว้าแฮงในเรื่องตัวนี้ คือเฮาเองนี่ก็เสี่ยงคือกันที่เอามานำเสนอแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเฮาก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มันไปทางดีเนาะก็คือบ่ได้โจมตีทางใดเฮาเข้าใจทั้งสองฝ่าย แต่ก็พยายามอยากให้จูนหาจุดที่มันลงตัวจุดที่มัน balance กันให้มันได้หลายที่สุดเนาะเพราะว่าทุกคนก็บ่แปลกดอกคนที่เป็น LGBT ก็พยายามที่อยากจะเนาะหาสิทธิ์ให้ตัวเอง เพื่อที่จะตัวเองจะมีจุดยืนให้มันเท่าเทียมกับหญิงแท้ชายแท้ในสังคม เพราะว่าซุมื้อนี้เนาะคันว่า LGBT นี่ไปสมัครเวียกอยู่ไสนี่มันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วฉะนั้นเนาะการอยู่ในสังคมธรรมดาของเขาเจ้าก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว ครอบครัวเขาเองก็ ยอมรับยากเนาะอยู่ในครอบครัวยังยากเลยอยู่ในสังคม หมู่บ้านก็ยากสังคมที่มันเปิดกว้างระดับประเทศแห่งเป็นเรื่องยากแห่งมาถูกตัดสิทธิ์จังซี่เนาะแห่งเป็นเรื่องยากก็ยังให้เข้าใจนะเพราะว่า LGBT แต่ละคนบ่แม่นว่าเขาอยากเลือกมาแบบนั้นเกิดมาก็คล้ายๆมีกรรมอยู่แล้วนะที่มันบ่คือคนอื่นแตกต่างจากคนอื่นถูกจำแนกและยังมาถูกตัดสิทธิ์จังซี่เนาะอยากให้คิดแล้วก็พิจารณาขึ้นใหม่ และสำหรับท่านคิดเห็นจังใดเรื่องของการเบรก LGBT ลาวบ่ให้มีการจัดประกวดหรือว่าบ่ให้มีการแสดงออกในเวทีต่างๆเนาะ ท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่คิดเห็นจังใดเนาะคือคืออยู่ต่างประเทศเฮาก็โอเคศึกษามาแล้วเนาะมันเป็นจังซั่นจังซี่แต่สำหรับลาวเฮานี่สั่งห้ามเด็ดขาดเลยบ่ให้มีการจัดประกวดบ่ให้แสดงออก ทั้งอยู่ในลาวและก็ต่างประเทศเนาะแม้แต่ไปไปเที่ยวและไปประกวดอยู่ต่างประเทศก็บ่ได้กลับมากับผิดเนาะ อันนี้เนาะทุกท่านที่เบิ่งรายการเฮาอยู่คิดเห็นจังใดอยากให้แสดงความคิดเห็นภายใต้คอมเมนต์ของเฮาเรื่อง LGBT เรื่องสิทธิ LGBT ภายในลาวที่ถูกจำกัดแบบนี้เนาะเฮาอยากเบิ่งว่าแต่ละท่านคิดจังใดอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วคือไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเจริญกว่าลาวเนาะคือไทยเองก็มีการยอมรับค่อนข้างจะเปิดกว้างหลายแล้วบัดนี้ไทยแนมเบิ่งลาวตอนนี้เนาะรู้สึกจังใดอยากให้ลองออกความคิดความเห็นเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮาคนลาวก็อยากรู้ว่าโอเคในมุมมองสายตาคนอื่นเนาะเบิ่ง LGBT ทั่วโลกหรือว่า LGBT ที่ถูกจำกัดในลาวแบบใดเนาะอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวเฮามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาเก็บมาฝากในมื้อนี้และก็เป็นเรื่องที่สังคมจะ โต้แย้งกันไปอีกนานจนกว่าจะมีแจ้งการออกมาอีกเทื่อนึงแน่นอนเนาะเพราะว่าหลายคนก็พยายามที่จะสู้เพื่อสิทธิของตนเองและก็สิทธิเพื่อนร่วมโลกนำกันเนาะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราเก็บมาฝากสำหรับท่านใดที่ว่ากำลังเบิ่งข่าวและปวดหัวนั่นนี่นั่นอยากไปเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ใกล้สิออกพรรษาแล้วหลายคนที่ว่าอยากเข้ามาเที่ยวลาวตอนนี้อากาศอยู่ลาวก็ถือว่าดีขึ้นเนาะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินี่เหมาะเลยเพราะว่าในช่วงออกพรรษานี่น่าจะเป็นช่วงอากาศที่หนาวพอดีอากาศก็จะดีธรรมชาติก็จะดีเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าต้องการอยากเข้ามาท่องเที่ยวในลาวเขาแนะนำให้เข้ามาเลยเพราะว่า ตอนนี้เหมาะสมแล้วเนาะและบ่อนนึงที่เราอยากแนะนำให้ไปท่องเที่ยวหลายคนอาจจะมาแหละอยู่แต่หลวงพระบางอยู่แต่หลวงพระบางกายหลวงพระบางขึ้นไปหน่อยนึงก็ได้เนาะก็คืออุดมไซเนาะเมืองไซแขวงอุดมไซอยู่หันจะมีแหล่งท่องเที่ยวอันนึงก็คือน้ำกัดยอละป่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของประเทศลาวสำหรับคนที่ว่าต้องการอยากจะพักผ่อนหย่อนใจเนาะคนที่ผมต้องการฟอร์แมตความเครียดต่างๆอยากไปนอนฟังเสียงน้ำเสียงนกเสียงหนูนอนฟังเสียงธรรมชาติอย่าลืมไปพักที่น้ำกัดยอละป่ายังมีกิจกรรมอื่นๆที่หลากหลายให้เฮาได้ลองแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดได้ดีเลยแหละเนาะหรือว่ามันไกลเกินไปเนาะอยากอยู่ในขอบเขตนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าอยากความโค้งมาแล้วก็โอเคไปฮอดเลยก็ไปที่น้ำเปียนยอละป่าอันนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่สร้างขึ้นในเขตป่าสงวนเช่นกันมีน้ำตกตาดและก็ตัวรีสอร์ทที่สร้างขึ้นในแคมป์น้ำนอนฟังเสียงน้ำได้ตลอดคืนแล้วก็ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แน่นอน และยังมีกิจกรรมที่หลากหลายเนาะแล้วก็บางกิจกรรมบนอื่นบ่มีอยากให้ทุกท่านได้ไปลองเบิ่งเพราะว่าเฮาไปมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจและอยากแนะนำต่อเนาะอย่าลืมไปพักผ่อนหย่อนใจที่น้ำกัดยอละป่าและน้ำเปลี่ยนยอละป่าฮับฮองจะถึกใจและอีกหนึ่งสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเฮาก็คือเครื่องดื่มแม็กคิงและโกสปอร์ตเนาะอันนี้เป็นสินค้าของคนลาวที่ผลิตภายในลาว อ่าแม็กคิงนี่เป็นสินค้าที่เหมาะสำหรับคนที่เฮ็ดเวียกแบกหามสามล้อเนาะคนที่ว่าเฮ็ดเวียกใส่เหือใส่แฮงใส่พละกำลังเฮ็ดเวียกแล้วมันง่วงเหงาหาวนอนมันบ่สดบ่ชื่นเนาะอย่าลืมเติมพลังด้วยเครื่องดื่มแม็กคิงและสำหรับท่านใดที่ว่าออกกำลังกายเสียเหือเสียเหงื่อเนาะอยากเติมเกลือแร่ให้กับร่างกายก็อย่าลืมเครื่องดื่มโกสปอร์ตอันนี้เป็นสินค้าของของคนลาวตอนนี้วางจำหน่ายและถ้าว่าเห็นตามห้างตามห้างก็อย่าลืมสนับสนุนเพราะว่าการสนับสนุนสินค้าของคนลาวเงินคำจะบ่หัวไหลอันนี้ส่งเสริมกันเนาะและสำหรับท่านที่เบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าว่าอยากส่งเสริมรายการเฮาอยาก support รายการเฮาเนาะถ้าว่ารายการเฮามีประโยชน์ก็ส่งเสริมกันแน่อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องเนี่ยถือว่าเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตรายการดีๆออกมาเรื่อยๆและสำหรับท่านที่ว่าอยากเพิ่มเติมข้อมูลอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าเรานำเสนอไปก็อย่าลืมฝากภายใต้คอมเมนต์ของเฮาหรือว่าอยากโอ้ลมกับเฮาเป็นการส่วนตัวอยากแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์บทเรียนต่างๆก็อย่าลืมแอดมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe for more video.